Running through the last of my thoughts, standing on the edge of my time. Everything I know will be gone in a minute, and that's alright. Running through the last of my thoughts, standing on the edge of my time. Everything I know will be gone in a minute, and that's alright. Alright, 'cause I'm free. I'm freer than I've ever been before. Yeah, baby, I'm free. I'm freer than I've ever been before.
ตรงนี้ก็เป็นแผนที่ภูเขา ให้เราดูว่า ลูกนั้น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 คืออะไร นี่ Zugspitze 2963 ระดับน้ำทะเล ที่สูงที่สุดในเยอรมนีคือลูกนู้นใช่ไหม ที่เป็นสามอัน นี่เมือง Mittenwald ที่เราขึ้นกระเช้ากันมา ทะเลสาบตรงนู้นสวยอ่ะ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเราไปกันนะ ขึ้นมาอากาศก็เริ่มเย็นละ ขอ ใส่เสื้อเพิ่มขึ้นอีกหน่อย โอเค ไปต่อ วันนี้คือวันที่ 20 พฤษภานะเพื่อนๆ มันคือฤดูใบไม้ผลิก็กำลังจะเข้าฤดูร้อนนะของยุโรป แต่ถ้าใครมาอยากเจอหิมะก็ให้ขึ้นมาบนภูเขา ก็จะได้ถ่ายรูปกับหิมะที่ เย็นๆอยู่ <laughs> ไปเดินต่อ เราจะเริ่มเส้น Klettersteig แล้วนะ แต่ เมฆมืดมากเลยอะฝนจะตกวะวะ ก็ ต้องมีหมวกกันน็อกนะ มีเข็มขัด แล้วก็โซ่ ที่เป็น ตะขอเกี่ยว ไปกัน บันไดก็ลื่นอยู่นะ ก็โอเค A B ก็ A B วะ ถ้าแม่กับยายเห็นวิดีโอนี้คงแบบ หัวใจวาย ตรงนี้ไม่มีที่เกี่ยวนะ ให้ระวังกันเอาเอง เออ นี่ไง สายเหล็ก เขาไม่ยอม เขาไม่เกี่ยวให้เราอ่ะ บันไดต่อไป เราจะต้องขึ้นบันไดนั้นนะ โอ้ย <laughs> อันนี้คือระดับ AB ใช่ไหม แม่กับยายเห็นวิดีโอนี้ <laughs> ยังคงแบบ <laughs> โดน ตักเตือน ขนาดตอนเด็กๆยังอยากแบบเล่นบาสเกตบอลอะ แม่ก็ไม่ให้เล่นเลย บอกว่าแบบ เดี๋ยวชนกันล้มอะไรเงี้ย กีฬาที่แม่แนะนำให้เล่นคือ ปิงปองเพราะแม่บอกว่ามันไม่ต้องชนกับใครไง มันมีโต๊ะกั้น ตรงนี้มีที่ รำลึกถึงคนที่น่าจะเสียชีวิตตรงนี้แหละ เสียชีวิตเมื่อวันที่ 18 เดือน 8 ปี 1997 เรากำลังจะข้ามสะพานกันแล้ว ตรงนี้ก็ตื่นเต้นนิดนึงนะ ตั้งแต่เราเดินมาเนี่ยไม่มีใครเดินเลยอะ เป็นอะไรที่ ส่วนตัวมาก วันนี้ตั้งแต่เดินมา 3 ชั่วโมงอะยังไม่เห็นมีใครเดินสวนเราหรือเดินตามเราเลยแบบเป็นอะไรที่ส่วนตัวมาก คิดว่าวันนี้ที่คนไม่มาเดินเขาเลยก็เพราะว่าวันนี้อากาศดีมาก แล้วตอนที่เราขับรถมาคือแถวทะเลสาบคนเต็มเลย คนเขาไปเล่นน้ำกันไงเพราะว่า อากาศร้อนอะเนาะ ซึ่ง มันก็ถูกนะจริงๆเราควรไปทะเลสาบเล่นน้ำใช่ไหมวันเนี้ยคือเดินเขาเนี่ยมันเดินมันที่ไม่ร้อนก็ได้ไง แต่ที่เราเลือกมาเดินวันนี้เพราะว่า <laughs> ก็เราคิดว่าคนคงไม่เยอะนั่นแหละเราก็เลยมากัน แต่มันเกินคาดไงคือไม่มีใครเลยอ่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงยอด ซูลิสลินเดอร์สปิเซอร์ ความสูงที่ 2,306 เมตร Wir haben geschafft. โอเค เดินต่อ
بنلف بلاد وبلاد بنطوف، بنلاقي بدل الوش قلوب. بنلف بلاد وبلاد بنطوف، بنلاقي بدل الوش قلوب. بنلف بلاد وبلاد بنطوف، بنلاقي بدل الوش قلوب.
ตรงนี้มันชันมากเลยอะ ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย โอ้ เมื่อกี้นี้แบบ เดินข้ามตรงนี้มามัน ใจมันแวบเลยอะมันชันอะ Nicht stehen bleiben ก็คืออย่ายืนเพราะว่าหินมันจะตกลงมา ก็ มีเบอร์112นะ เฮลิคอปเตอร์จะมารับเลยถ้าเกิดอุบัติเหตุ โอ้ อันนี้คือระดับ AB สำหรับคนที่ ไม่มีประสบการณ์ก็คือมาได้ อันนี้คือที่อินเทอร์เน็ตบอกนะ จะบอกว่าตั้งแต่เดินมาเนี่ย พี่แมวเนี่ยนามสมมุติ พี่แมวคนที่ถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย เขายังไม่ได้ใช้อันนี้เลย แล้วเขาก็เดินมือเดียวด้วยเพราะมือหนึ่งเขากำลังถือมือถือกล้องอยู่ แต่เขาก็คือ CD แล้วอะตอนเนี้ย เราต้องขึ้นไปอีกสุดนู้นนะ แล้วมันถึงจะเป็นทางที่ไปต่ออีก โอ้ย เราต้องขึ้นไปลูกนั้นอีกอ่ะ กว่าที่จะไปถึงทางลงอ่ะ มันก็เป็นการเดินเขาที่ เยอะใช้ได้เลยนะที่เราเดินมาจากลูกนู้น เดินลงมาแล้วก็เดินขึ้นมาอีก ต้องเดินขึ้นมาอีก ไม่รู้จะต้องเดินขึ้นเดินลงอีกกี่ลูกเนี่ย โอเคสนุกสนุก ขาเริ่มอ่อนแล้วตอนนี้ตาเริ่มลายแล้ว
มืดแล้ว
อยากกลับบ้าน
แล้วขึ้นไปหน่อย
ต้อง
ก็ถ่ายไม่เห็นอะไรมากแล้วอุ้ย
โยนนะคะ
วิดีโอ